หลังจากนายวีระแสงทองแกนนำพม่าออกมาชุมนุมหน้า UN ต่อต้านมิงออนไลน์ ลองมาฟังอีกหนึ่งมุมมองของคนไทย สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับ พี่น้องทางเมืองไทยกับประมาณ6 โมงเช้าทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว ก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องก็ยังติดตาม เกี่ยวกับวีระแสงทองแกนนำพม่าที่ออกมาชุมนุมหรือจัดกิจกรรมหน้า UN ต่อต้านมิงออนไลน์ที่มาเยือนประเทศไทย จากนั้นมาก็มีกลุ่มคนรักสถาบันแล้วก็ คุณเต้อาชีวะนะครับออกมาต่อต้านนะครับ จากนั้นมานะครับก็จะมีอีกคนไทยคนหนึ่ง ออกมาแสดงความคิดเห็นบุคคลท่านนี้ก็เป็นคนอยู่ในกลุ่มการเมืองอีกพรรคหนึ่ง เดี๋ยวลองไปฟังกันนะครับทุกท่านมีความคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามา
มหาราช
ถ้าอยากจะเคลื่อนไหวทางพม่าให้มึงไปเคลื่อนที่ประเทศมึง
เพราะฉะนั้นการที่เราต่อต้านพม่ารามัน แปลว่าคนนั้นไม่ได้เข้าใจพื้นฐานของประวัติศาสตร์ชาติไทยว่า คำว่ารามันหรือชนชาติมอญ ก็มีส่วนที่สำคัญ มากกว่าคนที่พูดเสียอีก
เราได้ รับหนังสือ จาก ทางหน่วยงานนะครับบอกว่าวีระแสงทองเนี่ยจะมายื่นหนังสือที่ UN
ส่วนพื้นที่ที่เป็น UN นั้นถ้าเราเข้าใจกฎหมายหรือความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ประเทศไทยเป็นศูนย์กลาง ทางด้านการเมืองที่สำคัญ ของระดับนานาอารยประเทศ ประเทศไทยเคยมีผู้ที่มีความสำคัญจนกระทั่งได้เข้าไปสู่กระบวนการคัดสรรหรือได้รับการแต่งตั้ง ในองค์การระหว่างประเทศมากมาย และประเทศไทยก็เป็นจุดหนึ่ง ที่เป็นศูนย์กลาง ของโลกโดยมีสำนักงานที่ตั้งอยู่ในประเทศไทย เพราะฉะนั้นสิทธิในการชุมนุมของประชาคมโลกจึงมี
มึงรู้จักนักสู้บางระจันหรือเปล่า
ส่วนนักสู้บางระจันเนี่ย เขาไม่ได้ปกป้องผืนแผ่นดินไทยนะครับตอนนั้นยังไม่มีแผ่นดินไทยนะครับ แต่ว่าเขาปกป้องบ้านบางระจัน เขาปกป้องบ้านเกิด ที่เขาอยู่อาศัยของเขาเอง
การศึกษาเข้าไม่ถึง
ถ้าไม่รู้จริงไปเรียนหนังสือก่อนนะน้อง
รู้แล้วนะครับว่ามันยื่นไปแล้ว
คนที่จะไปยื่นหนังสือนั้นได้ยื่นไปแล้วไม่ใช่วันที่1 กุมภาพันธ์ 2568 แล้ว
ซึ่งวันนี้ตรงวันเสาร์
แต่พวกคุณ ก็ยังจัดการชุมนุม
ถ้าวีระแสงทองมานะครับ
ด้วยหวังว่าเขาจะเดินทางมา
ว่ามันมาวันนี้นะครับ วันนี้พม่ากับไทยจะได้รู้กัน
สติครับคิดให้ดีว่าเขามาแล้วเนี่ยเขาจะมาอีกทำไม
รอไอ้วีระแสงทอง ถ้ามันไม่มาก็ไม่เป็นไร
ถามว่าคุณจัดอีเวนต์แบบนี้เนี่ยประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับประชาชนคืออะไร
อันพวกนี้ที่มาก่อกวน
ไม่เห็นนะครับ ผมเห็นแต่ความเขลาของกลุ่มผู้พูด
ดูคนของพวกมึงที่เข้ามาแบบผิดกฎหมายโรฮิงญาฆ่าเด็ก8 ขวบ อุ้มผางปาระเบิดใส่ มึงไปดูที่ภูเก็ตอุ้มเด็กผู้หญิงจะไปข่มขืน
สมุทรปราการบีบคอ
สมุทรปราการเนี่ยไอ้โรฮิงญา
บีบคอ
คำถามคือพวกมึงอะอยู่ไหน
เรื่องนี้ก็บอกได้เลยว่า ได้มีการดำเนินการตามกฎหมายตามขั้นตอนไปแล้ว ไม่ใช่เหตุที่จะลุกขึ้นมาชุมนุมเพื่อต่อต้านพม่าที่ทำความดี
เคลื่อนไหวทางการเมืองของพม่าในเมืองไทย
เพราะถ้าหากคุณมีสิทธิ์ในการชุมนุม มีสิทธิ์ในการพักค้างอ้างแรม โดยใช้งบประมาณของรัฐ พวกเขาเหล่านั้นในฐานะที่เป็นประชาคมโลกก็มีสิทธิ์ที่จะร้องหรือยื่นหนังสือต่อสหประชาชาติที่มีอำนาจโดยบริบูรณ์
เจ้าหน้าที่รัฐปล่อยมันจนเกินไป
ถ้าไม่รู้เรื่องอย่าพูดมากครับ
นี่แหละครับทุกท่านนี่คืออีกหนึ่งความคิดคนไทย เวลาที่ผมฟังแล้วผมก็รู้สึกแปลกๆนะครับเอาจริงนี่คือจากใจนะแปลกๆสำหรับบุคคลท่านนี้นะครับก็เป็นอีกพรรคการเมืองหนึ่งอยู่ในประเทศไทยที่ออกมาแสดงความคิดเห็น หลังจากที่กลุ่มคนรักสถาบันกลุ่มคุณเต้อาชีวะนี่แหละครับที่ออกมาต่อต้านแกนนำพม่านะว่านายวีระแสงทองคนนี้เขาก็ออกมาแสดงความคิดเห็น อย่างที่ทุกท่านได้ฟังแล้วนะครับทุกท่านมีความคิดเห็นยังไงสำหรับผมนะครับมันอาจจะมีส่วนที่ถูก นี่แหละครับประเทศไทยมันคือสีสันคำว่าประเทศไทยเนี่ยมันก็คือมีหลายพรรคการเมืองหลายความคิดเห็นไม่เหมือนกันนะครับในส่วนที่บุคคลท่านนี้นะครับที่ได้พูดถึงเรื่องพม่าเอาง่ายๆคือเหมือนกับว่าไม่ได้เห็นด้วยกับกลุ่มที่ออกมาต่อต้านแกนนำพม่าที่ออกมาชุมนุมพม่าเขามีสิทธิ์ที่จะออกมาชุมนุมนะครับไม่ได้ผิดตามกฎหมายแล้วก็พม่าเนี่ยมาจัดกิจกรรมก็ต่อต้านมิงออนไลน์นะครับแต่กลุ่มคุณเต้อาชีวะเนี่ยเข้ามาเขาติดใจหรือกลุ่มพี่น้องคนไทยกลุ่มใหญ่ๆเนี่ยเขาติดใจเรื่อง พม่าคนนี้นะครับ เคยพูดถึง เคยจัดกิจกรรมเรื่อง 112 เคยพาดพิงนั่นนี่นะครับ เป็นกิจกรรมที่ไม่เหมาะสม อันนี้คือเขามองว่ามันเป็นภัยต่อความมั่นคง ต่อประเทศไทยนะครับ อาจจะเกิดความไม่สงบ อันนี้คือในความคิดผมนะ ผมคิดว่าคนไทยที่ออกมาต่อต้านพม่านี่คือต่อต้านในเรื่องนี้ ไม่ได้ออกมาต่อต้านที่วีระแสงทองนี่ออกมาต่อต้านมิน ออง ลาย อันนี้คือเป็นสิทธิเขา เขาสามารถทำได้ตามกฎหมายองค์การสหประชาชาติ แล้วก็คิดว่าเจ้าหน้าที่ในประเทศไทยก็อนุญาตนั่นแหละครับ ไม่งั้นเขาก็ชุมนุมไม่ได้หรอกนะครับ อันนี้คือตามกฎหมายมันทำได้ แต่เขาติดใจคือกิจกรรมที่ผ่านๆ มา เขามองว่ามันไม่เหมาะสมนะครับ แล้วก็พม่าคนนี้นี่คือเคยเข้าร่วมปลุกคนพม่าออกมาจัดกิจกรรมนั่นนี่ เรียกร้องค่าแรงนั่นนี่ คือเขามองว่ามันไม่เหมาะสม มันเป็นภัยต่อประเทศไทย อาจจะทำให้ประเทศไทยเกิดความวุ่นวาย อันนี้คือในความคิดผมนะครับ ในเรื่องที่เขาจะออกมาชุมนุมคือมันเป็นสิทธิของเขา เขาทำได้ ทั่วโลกเขาก็ทำกัน อันนี้ผมเข้าใจในกฎหมายองค์การสหประชาชาติเขาก็ทำได้นะครับ แล้วก็ตำรวจสันติบาลก็อนุญาตนั่นแหละครับ การกิจกรรมของคนต่างด้าวในเมืองไทย ไม่ว่ากิจกรรมทางด้านการเมืองก็แล้วแต่ คือต้องได้ขอสำนักงาน ไม่ใช่ ตำรวจนครบาลอยู่แล้ว ถ้าตำรวจนครบาลบอกว่า โอเค จัดได้ เวลาเท่าไหร่ เลิกกี่โมง จัดกี่โมง เขาอนุญาตก็คือจัดได้ แต่พฤติกรรมพม่าคนนี้ การใช้ถ้อยคำเนี่ย ผมก็มองว่าไม่เหมาะสม เพราะว่าเมื่อวานนี้ผมเห็นเขาไลฟ์สด เขาก็ด่านายกรัฐมนตรีไทย ด่าอดีตนายกรัฐมนตรีไทย อันนี้คือผมมองว่ามันไม่เหมาะสมนะครับ สิทธิคุณทำได้ เอ้า สมัยผมจัดกิจกรรมช่วงนั้นนะครับ ยุคลุงตู่ ผมไม่ได้จัดกิจกรรม ผมก็ยังหงุดหงิดเลยนะครับ ช่วงที่ผู้นำลาวไปเยือนไทยอะนะครับ ผมก็ไม่เห็นจะออกมาพูดในคำหยาบคายในลักษณะนี้ ผมยังไม่กล้าที่จะไปด่าลุงตู่เลยนะฮะ ผมยังไม่กล้าที่จะไปตำหนิผู้หลักผู้ใหญ่ในประเทศไทยเลยนะ เอาจริงๆ นะครับ ถ้าไปดูในคลิปเก่าผม เราก็เชื่อในกฎหมายไทย เราก็ต้องดูสถานการณ์ในประเทศไทยว่าการเมืองเขาก็มีการชุมนุมอยู่แล้ว อันนี้คือเรื่องความเหมาะสมนะครับ แต่ถามว่าสิทธินะครับ ผมพูดเลยนะครับ มันเป็นสิทธิของพม่าเขาทำได้นะครับ แต่ความเหมาะสมมันก็ต้องมีนะฮะ นี่แหละครับพี่น้องครับ มีความคิดเห็นจั่งใดก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับพี่น้อง สบายดี สวัสดีครับ